เฮ้ยชึบชึมเสร็จแล้วครับก๋วยจั๊บหมาล่าที่หนึ่งครับเอาไปเลยยาย
ขอบใจมากวัด
เบสไวน์รวมคลิปฮาพากย์นรก
ทุกครั้งที่ผมทอดไข่ผมต้องระแวงกับสิ่งนี้ระเบิดเวลา
บึ้ม มันช่างสวยงามซะเหลือเกินระวังแสงอาทิตย์
ไอ้คลิปเมื่อกี้ทำแล้วขอทำบ้าง
อะไรวะทำไมร้อนๆหัวว้าไปเลยเพื่อนไป
อากู
ไป
อากูเออแล้วก็ไปเออตบตัวกูทำไมวันนี้วันเกิดผมนะครับแฟนผมซื้อกล่องนี้ให้เป็นกล่องของไนกี้โอ้โหน่าจะเป็น Nike Air Jordan ที่ผมอยากได้แน่นอนสีแดงถ้าได้แล้วมึงเอ้ยกูจะกรี๊ดลั่นบ้านเลยเออแซนด์วิช
ดูเสียงร้องของผมนะครับ
ไม่มีทางไม่ไม่ ทำไมมึงดำปิดปีอย่างงี้พีเกอร์ <laughs> พีเกอร์ อันนี้อะไรนี่ไก่เหรอ <laughs> ชีเกอร์
ฉันประดิษฐ์ปืนนี่มาปืนตดพิเศษสุดดี ชิบหายผิดกระบอก
ถามจริงนี่มันการ์ตูนสำหรับเด็กจริงหรือวะเนี่ยทำไมตัวเลขมันมีหน้าตาแบบหลอนๆจังเลยวะโอเคงั้นเดี๋ยวกูจะกดให้มันอ่านหนึ่งนะ ขนมึงร่วงมากใช่ไหมมานี่เดี๋ยวกูจะดูดมาให้หมดทีเดียวเลยมามานี่มานี่ขยับมาขยับมาดูดดูด Galaxy Flip
เฮ้ยมันก็มาดิมันคิดว่ามีแสงเลเซอร์แล้วเฟี้ยวไงวะ
จิ้ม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 เอาละน้ำแข็งก้อนสุดท้ายใส่ลงขวดเลย
รถเพื่อนฉันโคตรเฟี้ยวเลยไม่ใช่ว่าเป็นรถหรูนะแต่มันไม่มีคอนโซลหน้ารถอ่ะก็เจ๋ง
วันธรรมดาธรรมดาในออสเตรเลีย
ไปตายขอบฟ้าอืมเทียนนี่น่าอร่อยจังเลยขอชิมหน่อยสิ รสชาติเป็นยังไงบ้างเพื่อนโคตรแซ่บ
จะร้องทำไมเจ็บนิดเดียวเอง
ไม่แมวกัดกู
ซิ่งไปเลยพักพวก
จัดไป เฮ้ยเพื่อนปิดไฟให้หน่อยกูขี้เกียจเดินไปปิดว่ะ
มึงเคยดูมิสเตอร์บีนไหมนี่ปลาเลยแตกโอเคเพื่อนนอนหลับฝันดี
สวัสดีเพื่อน
โดรน action camera รุ่นใหม่ล่าสุดบินโคตรเร็ว และก็พังโคตรไว
บาบ๊อบบี้กระโดดขึ้นมาจะออกไปข้างนอกแล้ว
วันนี้ผมมาเช็คของอยู่หลังร้านและผมอยากได้สิ่งนี้มากนั่นก็คือโจ๊กเกอร์ถือการ์ด Blue Eyes White Dragon อยากได้ชีวิตเกิดมาทั้งทีต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแม้แต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปก็สามารถกินมาม่าได้
อืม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 เออ
เจอฮันเน่
จะตีแล้วนะสามสองหนึ่งเอ้ย
โอ้ยไข่กู
ขอภาพสวยๆไปลง story หน่อยนะ
อ่าไหนดูสิหล่อไหม
มันยังไม่ได้เลยอ่ะ
ยังไม่ได้
ขอมุมได้เปล่า
อ๋อโอเคโอเคเอาอีกมุมใช่ไหมได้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 เดี๋ยวหมุนตัวให้
มุมนี้แหละ
มุมนี้แหละสวยแล้ว
แชะ
คุณไม่มีที่รีดผมใช่ไหมคะที่ปิ้งขนมปังคุณก็ใช้ได้ค่ะรีดสวยเงางามให้โต๊ะมันเบี้ยวว่ะ ขอเคลื่อนโต๊ะให้ครูสักหน่อยแล้วกัน
เจ้า ในขณะที่พวกมนุษย์เล่นกันอยู่ฉันจะมาหลบในมุมมืดฉันไม่ได้เบี้ยวแค่เป็นหนึ่งเดียวกับความมืดเอาเรืองัดเอาเจ้าแตก
เฮ้ยมึงเปิดเป็นป่ะเนี่ย
กูก็เปิดเป็นนะ
มาดิเดี๋ยวกูโชว์
ไหนมึงลองเปิดดิต้องกระแทกแบบนี้เออ
วันนี้อากาศดีเลยพาโดโด้ปลาดุกของผมมาเดินเล่นนะครับไปเลยโดโด้
อืมซิกไปเลยลูกพ่อซิกไปเลยว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันก้อนอะไร แบตเตอรี่เพื่อนแบตเตอรี่มึงหลุด <laughs> มึงซื้ออะไรมาจากจีนแน่นอนแบตเตอรี่ร่วงเลย
อันนี้เจ้าเหมียวปลาแซลมอนย่างแซ่บๆ
ดมฟุตฟิตยี่ อย่าแหยง
เรามาดูอีกาเถียงกันกับแมวส้มกันดีกว่าทุกคนนะ ผมก็เข้าใจคนที่ชอบรถทรงสูงนะแต่ว่าอันเนี้ยมันสูงเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่บิ๊กฟุตแล้วนี่มันเป็น small foot
เฮ้ออกมาได้เลยข้างนอกเหยียบหญ้าเหยียบหญ้าเฮ้
ล้างมือดีกว่า เอาทำไมน้ำไม่ออกเอาไม่ใช่ระบบสัมผัสหรอกเลยดีใจอะไรวะเพื่อน
กูไม่ได้ดีใจหางมันตีขากูช่วยกูด้วย
วันหยุดทั้งทีขอนั่งโซฟาดู Netflix ฟินฟินเย้ตึกถล่มแล้วทุกคนผมจอดอยู่นี่หนึ่งชั่วโมงแล้วพายุทะเลทรายมันยังไม่หายไปเลย เฮ้ยวันนี้ทำงานบ้านมาทั้งวันแล้วเหนื่อยก็เหนื่อยเย็นนี้กินอะไรดีวะ
จะดูดอะไรก็นั่งนะเลิกดูได้แล้ว
โอเคเย็นนี้กินชาบู
เฮ้ยนนเกาพุงเขาสิเกาพุงเขาหน่อยอ่อนขนาดนี้แหละ
ตอนนี้แมวโคตรเยอะเลยครับดีนะผมรักษาชีวิตเจ้าเม่นนี้ไว้ได้อะ
ถ่ายคลิปแล้วเพื่อน
จัดไปน้องสาว
ขนมปังน้องสาวทำให้โคตรแข็งกูนึกว่าคอนกรีต อัวอัวเอะมันทำได้ไงวะมันมีรอยตัดพิซซ่าแต่พิซซ่ามันยังเป็นแผ่นอยู่
เฮ้ยอดใจไม่ไหวขอหน่อยแล้วกัน
ระบบปลดล็อกหน้าจอด้วยจมูกแมว
สแกนปลดล็อกไหนลองมูฮ่าฮ่าฮ่าหน่อยสิ
มูฮ่าฮ่าฮ่าน่ะ คุณตายแล้วโอ้ไม่จริงนี่มันพัดลมหม่ำเมืองพลหม่ำเมืองพลพัดใบพัดพัดลม อืมเขาบอกว่าแมวเป็นของเหลวช่องแคบแค่ไหนก็ผ่านได้อุ้ยจะแต่มึงติดพุงเพื่อน
ไงกูอีกาเองคือสแตทให้กูด้วย
จับเนี้ยคู่บาขอจับเนี้ย โอ้ยจับนิดเดียวแม่ไม่เอาไปต้มหรอก เอ้ยเสียงลำโพงรถโคตรดีเดี๋ยวขอผ่อนเสียงก่อนกูได้ยินเสียงอะไรแปลก
ช่วยด้วยมันได้เวลาฮีโร่แล้ว ว้าวเอาล่ะหมอขอเช็คฟันหน่อยอ้าปากนะคะ
ๆเอาละขอเช็คฟันหน่อยอ้าปาก
กูชอบตรงนี้ว่ะมันเกาหัวให้ดีอะเพื่อนดื้อดื้อดื้อ อีกสักรอบหนึ่งดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ ดุกดีอะเพื่อนลองเล่นเปล่า
กูไม่เล่น
ว้ายไปแล้ว
โถ่ยไม่น่ามาทางนี้เลยกูคิดว่าไปคลองน้ำธรรมดาม้ากูจมทรายไปแล้วเนี่ยอืมชีสเปย์ชีสเปย์อืมพ่นสีพ่นสีเออโว้มึงได้ skin ใหม่แล้วเพื่อนดูความเถื่อนของแมวผมเฮ้ยกูเจอหมาน้อยแล้วต้องแก่งหมาน้อยตกเลย
โอเคฉันวางถั่วไว้ละคิดว่ามันจะออกมาเอาไหมอะ
เฮ้ยได้กินอาหารเอ้ยถั่วขอบคุณครับ
โอเคฉันจะลงป้ายนี้อะนะ
ขอบคุณมากคุณผู้หญิงที่เผื่อแผ่ที่นั่งให้หมาเมื่อหมีเล่น GTA มากเกินไป รถคันนี้มันจอดมาหลายวันแล้วหน้าป้นจังเลยเปิดประตูแน่เสร็จกูต่อสายตรงไปละสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยแรงมือคนดึงมาเลยเอาละเครื่องสตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวใส่น้ำมันเข้าไปในเครื่องยนต์
เฮ้ยทำงานเสร็จแล้วต้องฉลองกันสักหน่อยเปิดแชมเปญเฮ้ยโอ้
โนเกีย Galaxy Flip Ultra มิติใหม่แห่งการใช้โทรศัพท์สามารถพับเก็บกลายเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆพอเปิดออกมาจะเป็นโนเกีย Galaxy Flip
โอ้ยโอ้ยรถยางแตกเฮ้ยค่อยๆจอดค่อยๆจอดข้างทางค่อยๆจอด
สไลด์
บนบกร้อนกูไม่อยู่แล้วลงน้ำดีกว่าวู้
ว้าว
แม่บอกให้ออกจากบ้านอย่าเล่นเกมอยู่ในบ้านผมเลยเอาเครื่องเกมมาเล่นข้างนอกเลยสัมผัสประสบการณ์ชีวิตเออ โอ้หน้าจอกูประสบการณ์ที่ดี
ลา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 ใจมาเนิร์ดเดินเข้ามาชิวๆ
เฮ้ยเข้ามาในร้านได้ไง
เฮ้ยมันเห็นกูแล้ว
ออกไป
วิ่งวิ่ง
แกจะทำอะไรออกไปออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้
มันถึงแล้วถึงแล้วขอทัชหน่อย
ดูสิทุกคนพุงผมมันดูดแก้วไวน์ได้วะโอ้ยแต่ได้เวลากินนมแล้วเจ้าหมาน้อย
ไม่กินนมอ่ะกูจะกินมึงมานี่การพายเรือแบบนี้นะคะจะช่วยให้คุณมีสมาธิและแวดระวังกับสิ่งรอบตัวทำให้คุณกลายเป็นคนมีสตินะคะ
ไอโบมากินนมแล้ว
ขนมเหรอช่วยสไลด์
เอ้ยหยุดนะอย่าขัดขืนหยุดเดี๋ยวนี้เออจะเอาเอาล่วงติลกากบา
ตื่นเช้ามากูก็เจอมันนอนในกระทะเลยมันพร้อมที่จะเป็นอาหารมื้อเช้าของฉันแล้วสินะ
อืมอืมดีฟดีฟรถพี่โคตรแรงขอเร่งสุดๆหน่อยเออเป็นไงร้อยยี่สิบเมตรต่อชั่วโมงวะ
ทุกคนคิดว่ากระป๋องนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตหรือว่ากระป๋องจริงๆอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเรามาพิสูจน์กัน
เครื่องตกปลาอัตโนมัติบนน้ำแข็งสามารถใช้ได้ผล
เฮ้ยได้ปลาแล้ว เฮ้ยมันจะดึงเครื่องกูลงไปมันจะดึงเครื่องกูลงไปกูต้องรีบรับไว้ว่าใจกูลื่น
เอาแหละนั่นแหละทำเป็นรูปนั้นแหละสวยโอเคฉันได้ภาพแล้วขอบคุณมากเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร What โอเคทีวีเครื่องสุดท้ายโอเคใส่ไป
เดี๋ยวกูไปส่งให้เพื่อนระบบส่งอัตโนมัติ
กูเบื่อการเป็นแมวแล้วอ่ะ มึงช่วยกินกูทีได้ไหมโอ้อย่างงี้ก็สวยดิ เดี๋ยวซ่อมหม้อน้ำตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
วัววัวเอะเอะเดอะออปติมัสไพร
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์และกด subscribe ให้ถึงสองล้าน sub ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า